แก่ปวงข้าทั้งหลาย ตลอดกาล
ผมนายธนเศรษฐ์ชัยสงครามธนรัตน์
กศน ไทย
ท่านคุณตาเพิ่มรัตชัย
นะครับโดยนำพี่น้อง
ที่มาถึงแล้วนะคะ ก็คงจะครบแล้วนะคะ ก็ขอให้ท่านได้
สอ
นั่งบริเวณที่
ง โอ้ยหมู่หนึ่ง
ที่ และเตรียมที่จะร่วมพิธีขอขมา
โอเค หารนะครับสมาชิกสภาเทศบาล นะครับซึ่งเป็นผู้ดำเนินการจัด งานประเพณีลอยกระทงในปีนี้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ท่านสสประเสริฐบุญเรืองนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับทุกๆส่วนราชการเลยในอำเภอกุฉินารายณ์ของเรานะครับที่มาร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีของเราในวันนี้นะครับนอกจากนั้นก็ยังขอบคุณนะครับทาง ชุมชนทั้งแปดชุมชนนะครับทั้งแปดหมู่นะครับที่ ได้คัดสรรนางนพมาศนะครับคัดสรรนางนพมาศ สวยที่สุดในแต่ละชุมชนนะครับเพื่อมา ครับ ตอนนี้นะครับ เสียงดนตรีก็เริ่มมาแล้วนะครับจาก ทีมงานโรงเรียนบัวขาวของเรานะครับโรงเรียนคุณภาพ นะครับซึ่ง เป็นที่ยอมรับนะครับของพี่น้อง อำเภอกุฉินารายณ์และใกล้เคียงนะครับวันนี้ท่านรองผู้ว่าการนะครับ นำทีมมานะครับนำทีมคณะครูนะครับและก็นักเรียนนะครับร้อยกว่าชีวิตนะครับมาร่วม กิจกรรมของเรานะครับบรรเลง เพลงกลองเพลงโปรงลางนะครับ ตอนนี้ก็ ทดสอบเสียงอยู่นะครับนิดหน่อยนะครับ สักพักก็จะ เอาจริงแล้วนะครับ หลังจากที่ บัวขาวนะครับผมลงเรียบร้อยแล้วนะครับกุฉินารายณ์ก็จะขึ้นต่อนะครับกุฉินารายณ์ก็จะขึ้นต่อ สักคนละหนึ่ง บทเพลงนะครับสักคนละหนึ่งบทเพลงนะครับ หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการ นะครับวันนี้เราจะได้รับชมพิธีรำบวงสรวง นะครับจากนักเรียนทั้งสองโรงเรียนนะครับก็คือโรงเรียนบัวขาวและก็โรงเรียนกุฉินารายณ์กว่าร้อย ดนตรีดีนะครับ แสงสีเสียงสวยงามนะครับบรรยากาศเป็นใจ นะครับ ให้การทำพิธีลอยกระทงของเราในปีนี้นะครับ ลุล่วง เป็นไปได้ดีนะครับเกิดความเป็นสิริมงคลแก่ทุกท่านทุกคน นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับก็ จะเป็นสิมกลางน้ำนะครับ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อองค์ดำนะครับ พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของอำเภอกุฉินารายณ์ของเรานะครับ ตอนนี้เปิดให้ทุกท่านได้สักการะนะครับเพราะฉะนั้น เรามาเที่ยวงานลอยกระทงนะครับเราก็ไปร่วมสักการะบูชา หลวงพ่อองค์ดำนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ นอกจากนั้นแล้วบริเวณหมอลำก็จะมีศาลเจ้าปู่ ให้พวกเราไปสักการะขอพรเช่นเดียวกัน ขอบคุณคณะครูผู้ฝึกสอนนะครับทั้งสองโรงเรียน นะครับ กิจกรรมของชุมชนนะครับท่านให้ความสำคัญ ทุกๆชุมชนนะครับ ปีหน้า ทั้งสิบสามชุมชนบอกว่าจะไม่น้อยหน้านะครับ นางรำจะต้องมีทุกชุมชน สนามหญ้าบริเวณอ่างเลิงซิวจะต้องเต็มไปด้วยนางรำ ทางบุคลากรจากโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนะครับ โชว์โตเลยนะครับเด้อหมุนซ้ายหมุนขวาจักหน่อย เสียงดนตรีมันเร้าใจ กิ่งกาชาดนะครับกิ่งกาชาดกศน ไฮเทค น้องๆนางรำจากทั้งสองโรงเรียนนะครับกำลังยังดีอยู่นะครับ หลังจากที่รำมาตั้งแต่สี่แยกไฟแดงบริเวณ ที่ว่าการอำเภอกุฉินารายณ์ของเรานะครับ รับให้พี่น้องเบิงนะครับรับให้พี่น้องบัวขาวรับพี่น้องกุฉินารายณ์เบิง นะครับ สวยงามนะครับทั้งคุณครูทั้งนักเรียนนะครับคุณครูก็งาม นักเรียนก็สวยนะครับ ข้างๆผมนี่แหละ ปีหน้าท่านนายกเทศมนตรีเมืองกุฉินารายณ์
เรียนท่านประเสริฐบุญเรือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์เขตหก ผมนายธนเศรษฐ์ชัยสงครามธนรัตน์ นายกเทศมนตรีเมืองกุฉินารายณ์ พร้อมหัวหน้าส่วนราชการ สถานศึกษา ผู้นำชุมชน พร้อมด้วยพี่น้องประชาชนชาวเทศบาลเมืองกุฉินารายณ์ ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีขอขมาพระแม่คงคา และนำพี่น้องประชาชนลอยกระทง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เกาะกลางอ่างเลิงซิวในวันนี้ วันลอยกระทง ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง เป็นเทศกาลของกลุ่มชาติที่พันชาวตะวันออก เฉียงใต้หลายๆประเทศ ที่นับถือพุทธศาสนา หรือได้รับอิทธิพลจากประเทศอินเดีย แต่ที่อาจมีชื่อเรียกแตกต่างกันไป ในแต่ละประเทศ แต่ประเทศไทยเราจะเรียกว่าลอยกระทง โดยประเพณีกำหนดขึ้น เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ และขอขมาต่อพระแม่คงคา ซึ่งเป็นเทวดาตามคติความเชื่อ ฮินดู และอีกส่วนหนึ่งเชื่อว่าเป็นการบูชารอยพระพุทธบาท ของสมเด็จพระมหามุนีเจ้าที่ประดิษฐาน อยู่หน้าฝั่งแม่น้ำนัมมทาในชมพูทวีป แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อแบบใด ก็ล้วนเป็นไป ในวัตถุประสงค์ที่ดีงาม เพื่อความเป็นสิริมงคล ต่อตนเองและครอบครัว พร้อมทั้งรักษาสิ่งแวดล้อม ให้คู่กับชุมชนที่อาศัยอยู่ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กล่าวพบปะและนำพี่น้องประชาชนณที่แห่งนี้ ลอยกระทงเพื่อเป็นพุทธบูชา และขอขมาต่อพระแม่คงคาในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญครับ
นายกเทศมนตรี เมืองกุฉินารายณ์ ท่านคุณตาเพิ่มรัตชัย ฐานะประธานสภาวัฒนธรรม คุณหมอศิริชัยงามทัศนินผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพ กิ่งกาชาดอำเภอกุฉินารายณ์ ท่านผู้นำชุมชนผู้นำพื้นที่ ผู้นำท้องถิ่นตลอดจนนะครับผู้เข้าร่วมกิจกรรมลอยกระทงอยู่สามประการคือ หนึ่งเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาคือการบูชารอยพระพุทธบาทของสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ประดิษฐานอยู่ณ ฝั่งแม่น้ำนันมทาในชมพูทวีป ครั้งเมื่อพระองค์เสด็จไปแสดงธรรม โปรด สุนาปตระและนันทนาคราชซึ่งนาคราชได้ขอของที่ระลึกไว้เป็นที่บูชาพระองค์จึงประทับรอยประบาทไว้บาทที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก ประการที่สองเพื่อแสดงความสำนึกบุญคุณของแหล่งน้ำอันมีความสำคัญต่อการดำรงชีพ และเป็นการบูชาพระแม่คงคาตามความเชื่อแต่โบราณ ด้วยกระทงดอกไม้ธูปเทียนประกอบกับสิ่งประดิษฐ์จากธรรมชาติที่ลอยน้ำได้ ประการที่สามเพื่อเป็นการขอขมาต่อแม่น้ำลำธารที่มนุษย์เราได้ทิ้งสิ่งปฏิกูลลงไปในแม่น้ำลำธารซึ่งทั้งสามประการนี้เป็นสิ่งที่ดีที่พวกเราชาวไทยสมควรยึดถือและอนุรักษ์สืบสานเป็นประเพณีไว้ในการสืบทอดของพระพุทธศาสนาและการตระหนักถึงคุณค่า ของแม่น้ำลำคลองท่านมองนะครับถ้ามองด้านถ้าอยู่ข้างบนถ้ามองด้านซ้ายมือของท่านท่านจะเห็นนะครับดวงจันทร์ที่สวยงามถ้าลูกหลานมองด้านนี้นะครับที่อยู่หลังผมอยู่ขวามือเรามองด้านทิศตะวันออกเราจะเห็นความสวยงามของดวงจันทร์นะครับเรามาชักชวนกันปีหน้าเราต้องเต็มที่ณสถานที่แห่งนี้อย่างอลังการผมเชื่อมั่นว่าท่านนายกนะครับมีกำลังใจจากพี่น้องเราสามารถที่จะทำได้นะครับขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกบารมีแห่งหลวงพ่อองค์ดำศาลเจ้าปู่บัวขาวจงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ นะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บไม่ให้เจ็บไม่ให้ไข้ตลอดปีและตลอดไปบัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลแล้วนะครับผมพร้อมกับทุกๆท่านจะได้ร่วมกันประกอบพิธีขอขมาต่อพระแม่คงคาและร่วมกันลอยกระทงตามลำดับสืบไป กราบขอบคุณครับ
ตรงที่รับรองก่อนนะคะเพื่อรับชม จากน้องๆนะคะ โรงเรียนบัวขาวและโรงเรียนกุฉินารายณ์ค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆนางรำ ของเราด้วยนะคะลำดับต่อไปจะเป็นพิธีขอขมาพระแม่คงคาซึ่งในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจาก
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา ปะทีเปนะ อสุกายะ นัมมะทายะ นะทิยา ปุลิเน ทิตัง มุนิโน ปาทวรัญชัญจะ คังคายะจะ อภิปูเชมะ อะยัง ปะทีเปนะ ปาทวรัญชัญจะ คังคายะจะ ปูชา อัมหากัง เทระตัง หิตายะ สุขายะ ณบัดนี้ปวงข้าพระเจ้าทั้งหลาย ชาวอำเภอกุฉินารายณ์ ขอน้อมบูชา รอยพระพุทธบาท ของพระมุนีเจ้า ที่ประดิษฐานณแม่น้ำ มานานาที และขอน้อมบูชา น้อมขอขมา ต่อพระแม่คา ที่ปวงข้าทั้งหลาย ได้ใช้ดื่มอาบกิน ด้วยกระทงประทีปนี้ ที่ข้าพเจ้าได้ใช้ดื่มอาบกินอีกครั้งนะครับด้วยกระทงประทีปนี้ และด้วยการบูชานี้ ขอจงเป็นปัจจัย อำนวยประโยชน์สุข แก่ปวงข้าทั้งหลาย ตลอดกาลเทอญ สาธุ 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 จุดธูปเทียนที่กระทงนะครับ
มี อย่าลงไป เอาพวกเราลงไปครับ ขณะนี้นะครับท่าน ท่านประเสริฐบุญเรืองนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เขตหกนะครับ กำลัง ลอยกระทงนะครับโดยนำพี่น้อง ประชาชนนะครับอำเภอกุฉินารายณ์ของเรา
ค่ะพร้อมด้วยนะคะ
อำเภอกุฉินารายณ์ของเรานะครับ
ท่านธนเศรษฐ์ชัยสงครามธนทัศน์นายกเทศมนตรีเมืองกุฉินารายณ์นะคะพร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการนะคะ ท่านสมาชิกสภานะคะได้ร่วม พิธีลอยกระทงและขอเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะคะได้ร่วมลอยกระทงนะคะ นะคะเพื่อขอขมาพระแม่คงคานะคะ
ก็อย่างที่เมื่อสักครู่นะครับท่าน คุณตาเพิ่มนะครับได้นำพวกเรานะครับกล่าว นะครับ ขอขมาต่อพระแม่คงคานะครับเนื่องจากว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมาเรานั้นได้ใช้น้ำในการอุปโภคบริโภค นะครับซึ่งเป็นคุณแก่พวกเราทุกคนนะครับนอกจากนี้แล้วนะครับปฏิกูลต่างๆนะครับลงไปในน้ำนะครับทำให้น้ำอาจจะไม่ถูกไม่ควรนะครับวันนี้เราก็ถือ ทำพิธีนะครับขอขมาลาโทษนะครับรวมไปถึง ยังมีความเชื่อเป็นการนำเคราะห์ นำสิ่งไม่ดีนะครับให้ลอยไปกับสายน้ำด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นคติความเชื่อนะครับอย่างหนึ่งต้องขอขอบ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ